นี่ที่คลัง King Network เชียงใหม่นะครับ
ครับ
สต็อกคิดที่เชียงใหม่ วันนี้มี ชื่ออะไรครับ
อ๋อชื่ออำนาจครับ
ชื่ออย่าง ชื่ออำนาจเนาะคุณอำนาจนี่อยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อนักศึกษาครับเพิ่งจบ
นักศึกษาเนาะครับ ตอนนี้ไปฝึกงาน
ครับเสร็จแล้วครับ
ที่ ไหนที่ไหนฝึกที่ไหนนะ
เทศบาลตำบลท่าศาลาครับ
อ๋อของอะไรฮะ
อยู่ในส่วนของกองสาธารณสุขครับ
กองสาธารณสุขเนาะโอเควันนี้มาที่ King Network เนาะมาซื้ออะไรครับวันนี้
วันนี้มาซื้อเพียวไวท์กูต้าแล้วก็กาแฟเพียวไวท์ครับ
เพียวไว้ ตาดิง นะกาแฟเพียวไว้เนาะ
ครับ
ทำไมถึงเห็นเคยมาซื้อแล้ววันนี้มาซื้อซ้ำเพราะอะไรฮะเคยทานยังครับ
เคยทานเพียวไวท์ครับ
เคยทานเพียวไว้เนาะ
ครับ
ทานแล้วเป็นยังไงก่อนทานนี่เพราะอะไรถึงทานฮะอยา
ปัญหาสุขภาพเรื่องความอ้วนใช่ครับ
กลดน้ำหนัก น้ำหนักก่อนทานเท่าไหร่ครับ
90ครับ
90โอ้โห90เลยเหรอ
ครับ
ขอยืมให้หน่อยฮะวันนี้มันไม่ถึงนั่นหล่อมากเลยวันนี้หุ่นดีไหม <laughs> ครับ
ครับ
ก็หลังจากทานมาแล้วกี่วันฮะ
ประมาณหนึ่งกล่องครับ
หนึ่งกล่องเนาะแล้วเป็นยังไงฮะทานแล้วหนึ่งกล่อง
ทานไป เกือบจะหมดกล่องก็ชั่งกิโลน้ำหนักอีกทีก็
นะ
เหลือ80 85ครับ
เหลือ85เนาะโอ้โหลดไป5กิโลนะ
ครับ
ใช้เวลาไม่ถึงเดือนยังไม่หมดกล่องเนาะ
ยังไม่หมดกล่องครับ
วันนี้กลัวมันจะ กลัวมาซื้อไม่ทันจะได้ไม่กลัวไม่ต่อเนื่องก็เลยมาซื้อเพิ่มเนาะวันนี้นะ
ครับผม
มากับรู้สึกจะมากับที่รักเลยนะ <laughs> นั่งโทรศัพท์อยู่นั่น โอเคครับผมมั่นใจนะว่าผลิตภัณฑ์ของ King Network ดีเนาะ
ครับผม
ครับถ้าสนใจบอกต่อคุณอำนาจมีเบอร์ไหมเบอร์โทรศัพท์
ติดต่อผมได้ครับ0800580468
โอเคครับคุณอำนาจนะครับ จักรมณีครับขอบคุณครับ
ครับ